มีคอมเมนต์ให้ผมอัปเดตราคาปลามังกรถุงนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเดินดูหลายๆร้านแล้วกันนะครับ ก็เริ่มต้นที่ด้านหน้าริมฟุตบาทเนาะหน้าเซเว่นเลยนะฮะ เห็นเขียนไว้มีมังกรแดงนะฮะ ก็น่าจะเป็น Red Bee เนาะ สามพัน บาท มีมังกร ทองพันแปดก็น่าราคาน่าจะเป็นทองอ่อนนะ ถ้าทองพันแปดนะครับ น่าจะเป็นทองอ่อน แล้วก็จะมีมังกรทองมาเลสี่พันห้า เอ่อ สี่พันห้า ไซส์ประมาณ ห้า นิ้วนะฮะ ก็น่าจะเป็น อ่า มังกรทองมาเลแหละ ถ้าราคานี้ แล้วก็มังกรเงิน สี่ร้อยห้าสิบ มังกรเงิน ก็ราคาพื้นฐานทั่วไปเนาะ ถ้าเอาเป็นมังกรสีอ่ะ ที่เราเรียกกันว่าตะพัด ก็จะมีมังกรแดง Red Bee สามพัน ทองอ่อนพันแปด แล้วทองมาเลสี่พันห้านะฮะ สำหรับร้านหน้าเซเว่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปดูร้านอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เนาะ จะมีร้านไหนบ้างที่ขายมังกรถุงแบบนี้เนาะ มาถึงร้านพี่โรจน์แล้วนะฮะ เห็น ยี่สิบสี่ เค ถุงเบิ่มเลย ปลาใหญ่เลยนะครับ สิบสอง นิ้ว ไม่ถึง สิบ นิ้วถึง สิบเอ็ด นิ้วนะ ไม่น่าถึง สิบสอง นิ้วนะครับ เขียนไว้ว่า ยี่สิบสี่ เค บูเบตนะฮะ จะสองถุงนี่สีคนละสีกันเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆ ปึ๊บ ตัวที่เขียนว่าบูเบตนี้จะ สีสว่างกว่านะครับ เนื้อออกขาวๆใสๆ ผมว่าขึ้นตู้น่าจะออกฟ้านะ น่าจะออกฟ้าออกม่วงอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยเกล็ดใช่ ก็ติดสีบูน้ำเงินน่ะเนาะ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะออกไปทางสีทองนะฮะ คนละ คนละแบบกันมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมถามราคาให้นะฮะ ส่วนไซส์เล็ก สี่นิ้วก็จะมี อาร์ ที จี ก็คือทองอินโดนะครับ ส่วนมังกรเงิน ยกถุงห้าตัวยังคงมีอยู่นะ เดี๋ยวผมเดินไปถามราคาพี่เขาให้แป๊บหนึ่ง แต่ผมไม่เห็นไอเนี้ย ไฮแบ็ก สงสัยที่นี้จะไม่มีนะฮะ ผมเดินไปถามมาให้แล้วนะครับ เอ่อ ยี่สิบสี่ เค เนี่ยเท่ากันทั้งสองสายพันธุ์นะ เมื่อกี้ตอนแรกพี่เขาบอกว่า blue base แพงกว่า แต่เขาบอกเอ้ยขายเท่ากันแล้วเขาว่าอย่างนี้ ก็คือ ห้าพันแปดร้อย นะครับ มาดูใกล้ๆปลาก็อาจจะประมาณเกือบจะ สิบสอง นิ้วเลยแหละ แสดงว่าตอนแรก blue base อ่าราคามาแพงกว่าหรือเปล่านะ เห็นพี่เขาว่าให้ราคาเท่ากันแล้วก็คือ ห้าพันแปดร้อย นะฮะ ปลาประมาณ สิบสอง นิ้วนะฮะ มีสี blue base กับสีทอง ส่วน อาร์ ที จี นะครับ ทองอินโดตอนนี้อยู่ สองพันห้าร้อย นะฮะ ไซส์ใหญ่กว่า สองพันสามร้อย ประมาณ หนึ่ง นิ้วอ่ะ ใหญ่กว่าประมาณ หนึ่ง นิ้วเนาะ ถ้าเป็นไซส์เล็กกว่านี้ตอนนั้นผมเห็นพี่เขาตั้งอยู่ สองพันสามร้อย นะครับ แต่ส่วนอ่ามาเลเมื่อกี้ถามแล้วไม่มีนะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่มาเลไอ high black high black <laughs> บอกผิดบอกผิด มังกรเงินตัวละหกร้อยห้าสิบ อืม ไซส์ใหญ่นะ เดี๋ยวผมคำนวณความยาวคร่าวๆ สิบนิ้วได้ครับ สิบนิ้วได้อยู่ เก้านิ้ว สิบนิ้วได้นะฮะ ตัวละหกร้อยห้าสิบบาท Black Ghost ตัวละแปดสิบบาท เลี้ยงเยอะๆก็ดูสวยดีนะฮะ